ด่วนที่ตอนนี้มีข่าวลือกันว่าจะยกเลิกเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยมันจริงไหม ล่าสุดรัฐบาลแจ้งแล้วรีบฟังด่วนกันเลยครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารเงินช่วยเหลือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุล่าสุดนะครับ ล่าสุดนะครับได้มีกระแสข่าวออกมาว่ารัฐบาลจะมีการลดหรือยกเลิกเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เนื่องจากทางรัฐบาลมีงบประมาณไม่เพียงพอนะครับ ซึ่งจากกระแสข่าวดังกล่าวทำให้ผู้สูงอายุและพี่น้องประชาชนทางบ้านเป็นกังวลและสอบถามกันเข้ามานะครับว่าข่าวดังกล่าวนี้เป็นข่าวจริงหรือไม่ วันนี้ลุงพันธ์จึงได้ไปอ่านข่าวและหาข้อมูลมาให้แล้วนะครับ ซึ่งข้อมูลข่าวสารที่ลุงพันธ์นำมาแจ้งกันในวันนี้เนี่ยได้มาจากสำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดกรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นเพจ เฟซบุ๊ก ของทางหน่วยงานราชการที่เชื่อถือได้เลยนะครับ จากกรณีที่มีกระแสข่าวออกมาว่ารัฐบาลจะมีการยกเลิกเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั่นนะครับ ล่าสุดนะครับรัฐบาลได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วนะครับ ว่ากระแสข่าวดังกล่าวเนี่ย ที่บอกว่าจะยกเลิกเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยเป็นข่าวปลอมนะครับ พร้อมยืนยันว่ารัฐบาลไม่มีลดมีแต่จะเพิ่ม พร้อมเตรียมใช้งานคนละครึ่งได้ตุลาคมนี้แน่นอนด้วยนะครับ โดยล่าสุดนะครับ นายภราดร ปริศนานันทกุล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้ออกมาชี้แจงถึงกรณีกระแสข่าว รัฐบาลจะยกเลิกโครงการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ว่าไม่เป็นความจริง เป็นการปล่อยข่าวปลอม รัฐบาลไม่มีแนวคิดที่จะยกเลิกเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ มีแต่จะเพิ่มให้นะครับ ขอให้ผู้สูงอายุทุกคนสบายใจได้เลยครับ โดยท่านภราดรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ยังได้บอกอีกนะครับว่า นอกจากรัฐบาลจะไม่ยกเลิกโครงการแจกเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้ว ในเดือนตุลาคม หกแปด นี้ รัฐบาลยังเตรียมให้ประชาชน ลงทะเบียนแจกเงินโครงการคนละครึ่ง รอบใหม่ปี หกแปด อีกด้วยครับ สรุปว่าข่าวการยกเลิกแจกเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั้นไม่เป็นความจริง เป็นข้อมูลเท็จ หรือว่าเป็นข่าวปลอมนะครับ สำหรับผู้สูงอายุและพี่น้องประชาชนทางบ้านที่กำลังรับชมข่าวสารอยู่ในตอนนี้นะครับ ฟังข่าวนี้จบแล้วก็เลิกเป็นกังวล และก็สบายใจกันได้เลยนะครับ เพราะท่านภราดร รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ท่านได้ออกมาชี้แจงและยืนยันชัดเจนแล้วนะครับ ว่ารัฐบาลไม่เคยมีแนวคิดที่จะลด หรือว่ายกเลิกโครงการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ซึ่งนอกจากจะไม่ลดแล้ว ยังมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มให้สูงขึ้นอีกด้วยนะครับ ท้ายนี้ครับลุงพันธ์อยากจะบอกทุกท่านว่าทุกวันนี้มีข่าวปลอมระบาดเยอะมากเลยนะครับ ยังไงก็ขอให้พี่น้องประชาชนเสพข่าวกันอย่างมีสติด้วยนะครับ และก่อนที่จะเชื่อข่าวสารอะไร ให้เช็คข้อมูลดูให้ดีก่อนนะครับ ว่าข่าวนั้นเป็นข่าวจริงหรือว่าข่าวปลอมครับ สุดท้ายนี้นะครับ หากท่านผู้ชมมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับข่าวนี้นะครับ สามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจสำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดกรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นเพจ เฟซบุ๊ก ของหน่วยงานราชการที่เชื่อถือได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ